สวัสดีปีใหม่นะฮะวันนี้ก็วันที่2แล้ว หลายๆท่านก็คงจะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ <laughs> เพื่อไปทำงานในวันที่3นะครับ <laughs> แอดทำงานอยู่บ้าน <laughs> ใครอยากเป็นเหมือนแอดยกมือขึ้น บ้าบอแอดงานเยอะกว่าหนักกว่าอีกนะฮะเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ มันคือ ซกเล็ก <laughs> เมืองซกเล็กนะ โอ้ยมีใครกำลังไล่ลำอยู่ตรงนู้นนะดูเด้ดูเด้คือที่ไหนนั่นเองฮะมันคือเชิงบันไดเมือง SELLIA นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ฆ่า นี่นะครับโอนิวนะฮะที่อยู่บริเวณนี้แล้วเราก็ได้เข็มมานะครับแล้วก็ได้ธงโบกสะบัดเรามาดูธงโบกสะบัดที่เราได้กันนะฮะในคลิปที่แล้วโอ้ธงเชียร์ทีมชาติไทย <laughs> ให้ เงื้อใส่ได้ซะด้วยครับเพราะว่าต้องการ24นะฮะแล้วก็ชำนาญ14ฉะนั้นแอดใส่ได้นะครับแอดก็จะธงโบกสะบัดนะฮะโอ้ยดูดิครับโบกสะบัด ทาลาลา จงสู้กับ ยูไนเต็ดทั้งหลาย <laughs> โยบับงา บับอะไรบ้างเนี่ย แอดก็ไม่รู้เรื่องเลย มันคือไอ้หยัง บัฟอะไรมั่งฮะ เงาเก่าเก็บอาวุธที่มีธงสีแดงยับเยินพันไว้อยู่ในซากสมรภูมิที่เสื่อมสลายไร้เงาผู้ครอบครองทว่าแม่ทัพโอนิวก็ชูธงผืนนั้นขึ้นนั้นเสมอมามีเพียงตาเฒ่าคนหนึ่งที่ยังคงภาคภูมิใจกับศึกครั้งนั้น ใครครับคือตาเฒ่านะครับ ทักษะต่อสู้ธงใต้ธงรบฮะชูธงรบออกคำสั่งอย่างห้าวหาญเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันให้ตนเองและพันธมิตรรอบข้างนะครับโอ้โหมันหนักมากเลยนะเนี่ย ถ้าชูธงปุ๊บต้องถืออะไรบางอย่างที่เบาๆนะฮะ น้ำหนักตั้ง11แล้วมาถืออันนี้ด้วย ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เอาละ เราจะมาภารกิจแรกกันนะฮะก็คือการเปิด ผนึกเมืองนี้นะครับมันจะมีหอระฆังหรือเปล่านะฮะ เราจะต้องไปเปิดฮะถ้ามีทั้งหมด3แห่งนะครับ เราจะหาจุดเปิดกันก่อนเลย เอ้ยจุดนั้นจุดอะไรเราไปดูซิ เอาละครับเข้าเมืองมาเลยนะฮะ เข้าเมืองมาวิ่งตรงมาเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปยัง เก็บตรงนี้ก่อนอุ้ยอะไรอะไรเนี่ยโอ้โห เราได้ของอย่างแรกมาแล้วนะครับเป็นไขมันพิษนะฮะบวก2นะครับเอาไว้ ป้ายที่ดาบนะฮะเป็นขี้มูกเขียวอีนะครับแล้วก็ข้างบนนี้นะครับ แอดมาอยู่บนนี้เมล็ดสีทองนะครับนี่ เมล็ดสีทองนะฮะเราได้ของ2อย่างแล้วนะครับ คราวนี้นี่คือหอแรกนะฮะที่เราจะไปเห็นไหมครับ เราก็อยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ แค่กดกระโดดธรรมดานะครับจึ๊กจึ๊กนี่มันเด้งไปเดี๋ยวลืมเปิดไฟนะฮะที่นี่มันค่อนข้างมืดนะครับ แล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบมานะฮะ แล้วเราก็กระโดดขึ้นไปบนนี้ฮะโอ้แล้วมันก็ตกโอ้แย่จังเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ตรงนี้ก็จะ เอ้ยมีไอ้บ้านนี้ด้วยนะฮะ กระดึบกระดึบนะ แล้วก็จะล่วงไหมจะร่วงไหมจากใจเธอ โอ้ โห จะร่วงไหม กระโดดขึ้นไปนะฮะเอาแล้วจุดที่1นะครับ ขึ้นไปเปิดผนึกนะฮะ โอ้ผมต้องถือ2มือนะครับเพราะว่าสเต็งผมไม่ถึงในกรณีที่เพื่อนๆเห็นไหมครับจะเห็นว่ามีกากบาทอยู่ที่ทางซ้ายนะฮะที่มือผมนะครับเพราะว่าผมถือตราประทับด้วยนะฮะผมจะเปลี่ยนเป็นถือ2มือคราวนี้มันกากบาทก็จะหายไปผมจะสามารถใช้ตุ้งแช่ได้นะครับเพราะว่าสเต็งผมไม่ถึง34นะฮะเอาละเรามาเปิดผนึกอันแรกกันเลยจุดไฟ ถ่ายโตน <laughs> ผนึกคลายออกนะครับ1จุดนะ แล้วจุดต่อไปนั่นก็ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงนู้น ไม่ใช่ตรงสูงสุดนะฮะมันคือตรงนู้นนะครับแต่เราเห็นมีของอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะครับ เราก็จะลงไปก่อนนะครับ ลงไป ที่นี่ได้ของเยอะแยะเลยนะขอบอกว่าตุ้มตานะครับตุ้มตากับที่ได้มา เราก็จะกระโดดไปตรงนู้นนะครับ เพื่อไป เก็บของอย่างหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับมันอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ถ้าไปตรงนู้นไม่น่าจะถึงนะครับผมเราจะโดดไปตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นหลังคานี้นะครับ หลังคานี้มันมี มุมให้สูงพอสมควรนะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนเราก็จะกระโดดไปทางนู้นนะครับ แล้วก็มาถึงนี้นะ <laughs> เก็บมาเก็บมัวซั่วสการับหยาดน้ำสีครามนะครับหมวกนี้ใส่แล้วแบบว่า เวทเจ๋งขึ้นนะ ดูมาใส่กันนะฮะ เรามีแต่อันนี้นะครับนี่สงครามก็เป็นพวกตีนะครับ นี่อันนี้ สีครามนะเรามาดูสิฮะ สีคราม สวมมาทั้งอย่างนั้น <laughs> เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูจอกศักดิ์สิทธิ์หยาดน้ำสีครามเล็กน้อยแต่จะได้รับความเสียหายมากขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันนะฟื้นฟู ทักษะเมื่อใช้ทักษะต่อสู้นะฮะลด FP ลงเล็กน้อยได้รับความเสียหายมากขึ้น <laughs> คือถ้าเป็นสาย กางเกงเดี่ยวๆนี้ก็ใส่ได้ดีนะครับหลบเก่งๆนะฮะ สายเวทหลบเก่งๆนะก็ใช้ได้ ผมจะใส่ให้ดูนะครับ นี่ดูสิ มีแมงกิ้งขี้เกาะอยู่ที่หัวเหม็นบ้างไหมเนี่ย ตัวเองดูหน้าของเขาสิ รู้สึกภูมิใจมากเลย <laughs> โอ้ยจะตกจะตกจะตกกดผิดนะฮะ ผมก็จะใส่ไปก่อนนะครับเอาละเราจะไปเปิดระฆังอันต่อไปนะครับ เราจะไปจุดไฟอันต่อไปดูซิว่าตรงนี้เราจะจุดได้ไหมถ้าขึ้นได้เราก็เนียนเลย แน่นอนเราขึ้นได้นะฮะ แล้วยังไงบันไดอยู่ตรงไหนบันไดอยู่ทางนี้นะลงมาซะเลย นี่คือจุดที่2โอ้เมืองนี้มันช่างกระจอกยิ่งนัก <laughs> ไอ้เมืองซกเล็ก โอ้จุดไฟซะเลยฮะ จุดที่2นะครับ พอเราคลายนะฮะมันจะมีประตูเวทมนต์อยู่ตามบ้านนะฮะมันก็จะเปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยังจุดที่3กันนะฮะ มันคือตรงไหน มันคือตรงนู้นนะครับนี่เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะฮะ เราตรงนั้นมีเถ้าสงครามด้วยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะ กระโดดนะฮะ จริงตุ้งแช่ถึงไหมเดี๋ยวลองดูซิ ตุ้งแช่นะฮะไม่ถึงนะครับมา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 ไอ้หนู ตึ้งแช่นะฮะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองกระโดดไปดูฮะถึงลงหลังคาล่างเราก็ยังลงเราก็ยังไปได้อยู่ดีนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีสการับด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะโอ้ตรงนี้มีตุ้งแช่นะฮะ เราไปเอาสการับจอด โอ้จอด คิดเหรอว่าทำไมSerYamจะขึ้นไม่ได้ เหรอมันรังแกกันอย่างนี้ โอ้โหไม่โอ้โห เอาละ <laughs> จุดเดิมนะฮะกลับมาจุดเดิมนะครับ เราจะมายิงสกาลับแล้วไอ้นั่นไปไหนฮะ มาตุ้งแชร์ใส่เลยตั้งแชร์นะฮะ ไอ้เวลคนนี้ เพื่อนๆก็ระวังด้วยนะครับไอ้ตัวนี้มันแสบอยู่นะ แล้วคราวนี้ถ้าเรา มี หน้าไม้นะครับที่เราเคยใช้อยู่เป็นประจำนะครับหรือธนูก็ได้นะฮะ ธนูนะครับ เราก็จะ ยิงมันนะฮะ มีกี่เม็ดเนี่ย แป๊ด เรียบร้อยนะครับเราก็ได้เถ้าสงครามตวัด2วิถีนะฮะคนบอกว่าอย่าง work นะครับเรามาดูกันซิว่าเถ้าสงครามตวัด2วิถีคืออันหยังนะนี่นะครับ ตวัด2วิถีนะฮะ ทักษะต่อสู้ของนักดาบฝีมือฉกาจย่อตัวลงต่ำแล้วฟันดาบไขว้นะฮะกดปุ่มเพื่อโจมตีเพิ่มได้มากสุด2รอบ ใช้กับดาบอาวุธด้ามยาวที่สามารถฟันได้นะฮะ อาวุธด้ามยาวเลยเหรอโอ้โหดมากเลยนะเนี่ยยกเว้นยักษ์นะครับ สุดยอดเลยฮะไว้เราจะไปลองกันนะครับ โอ้ถ้าด้ามยาวๆยืดๆนี่มีอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอถอดอันนี้ก่อนนะฮะลดเวทนะครับ ลดเวทน้ำหนักหน่อย อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เอาละเดี๋ยวเราไปจุดตรงนู้นกันนะครับก็ไม่ยากนะเดินมานะครับ แล้วตรงนั้นก็จะมีของให้เก็บด้วยนะฮะ ด่านนี้ไม่ยากนะครับไอ้ข้างล่างอะยากกว่า แต่ที่มันไม่ยากก็เพราะว่าผมมีตุ้งแช่นะครับเพื่อนๆสามารถไปเก็บตุ้งแช่ได้ตามคลิปที่ผมทำให้นะครับเรียกว่า ถ้ามี มนตรานะฮะพิษนะครับเพื่อนๆก็สามารถมา เก็บตุ้งแช่ได้เลยนะ โอ้มีตรงนู้นด้วยนะฮะ ตรงนู้นคืออะไรสักอย่างเดี๋ยวเราเดินไปกันนะครับเราจะมาลงตรงนี้ก่อนนะฮะ ที่นี่มีของสำคัญอยู่อย่างหนึ่งด้วยนะครับมันคือ กุญแจอิมนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะนี่เป็นดาบหินธรรมดานะครับ เราได้กุญแจดาบหินแล้วนะ เราก็จะไป บริเวณตรงนู้นนะครับดูซิว่าเราจะไปได้ไหม ฮึบ ไปได้นะครับ มีนางคนนั้นด้วย ตรงนั้นไม่รู้โดดถึงไหมนะ โอ้นะครับ โอ้ แมงอย่างกับแมวเลย เอ้ยว่าไงล่ะน้องเราจะลงตรงนี้แล้วนะครับโอ้ย เก็บนะ คาถาสูญสลายนี่ก็เป็นสุดยอดนะฮะอีกคาถาหนึ่งที่จะต้องมาเก็บนะครับ นี่เราจะมาดูกันซิว่าคาถาสูญสลายมันช่วยอะไรนะฮะ เสริมพลังคาถาล่องหนนะครับเสริมคาถาตั้ง120แน่ แต่คาถานี้มันเยอะอยู่แล้วเพราะมันตีบวกไม่ได้นะครับ อันนี้ตีบวกได้นะครับ พึ่งความแข็งแกร่งนะฮะ E นะครับชำนาญ E แล้วก็ฉลาด C นะครับก็ พอๆกับเจ้าอื่นนะครับ ต้องการแข็งแกร่งนะฮะ6แล้วก็ฉลาด14นะครับใส่ได้เลยแล้วก็ชำนาญด้วยนะครับ โอ้โหเยอะไปไหมคาถาล่องหนเหรอ น่าสนใจอยู่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวก่อนสลับนะฮะนี่นะครับนี่คือหน้าตาของเจ้าคาถาอันนี้นะครับ ดูดีไหม เหมือนไม้ ปลูกต้นไม้เลยไม้ดาม <laughs> ไปละ ไปลุยกันต่อนะฮะ โอ้มีคิดจะยิงกันอย่างนั้นเลยเหรอ นายเหรอ เอาละ ตอนนี้เราเปิดผนึกไว้เยอะพอสมควรนะฮะ เราจะลงไปด้านล่างเลยนะครับ ชึบ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ยตรงบ้านหลังแรกเลยนะ ที่เราจะไล่เก็บสวยนะครับ <laughs> โอ้โอโอ้โอใครฟันเร็วกว่าโถเอ้ยนี่นะฮะคือประตูที่เปิดล็อกแล้วมันก็จะมีเหิบหีบอยู่นะครับ อันต่อมานะ เครื่องรางตรามังกรพลังเวทนะครับโอ้โหโคตรคุ้มเลย เอาละเราจะมาใส่นะครับ เครื่องรางตามมังกรพลังเวทนะบวก1นะครับ ลดความเสียหายเราไม่มีแบบเบอร์แรกเลยนะแม่งมีเบอร์บวก1เลย <laughs> เรียกว่า ลดความเสียหายจากพลังเวทนะครับมังกรโบราณคือเจ้าแห่งยุคประวัติศาสตร์และซึ่งภาษาของว่ากันเป็นเหมือนกำแพงศิลาโคยปกป้องราชามังกรจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องทั้งปวงนะฮะ ไหนว่าลูกมังกร ไม่เห็นจะเป็นมังกร มันเหมือนอะไรไม่รู้ป้ายอยู่นะฮะ เฮ้ยมึงทาสีไม่เสร็จเหรอ เอาไปเลยเอาไปใช้เลย ไม่ใช่แล้ว เอาละเรามาเก็บสวยบ้านต่อไปกันนะครับ นั่นไงนั่นคือสวยบ้าน ที่เราจะต้องมาเก็บ โอ้ดูสิ พวกนั้นเต็มไปหมดเลย มาบ้านนี้นะครับ อะไรเอ่ยดาวหางราตรีนะครับโอ้โหอย่างหึ่ม มาดูเวทกันนะ ดาวหางราตรีต้องการฉลาดถึง38นะฮะเผอิญเป็นคนโง่นะครับ <laughs> ปล่อยดาวหางพลังเวทที่มองแทบไม่เห็นนะฮะใช้โดยไม่ต้องหยุดเดินใช้ได้ต่อเนื่องหากชาร์จจะรุนแรงขึ้นว่ากันว่าจอมเวทแห่ง SELLIA คือนักฆ่า และมักจะล่าเวทพวกนักเวทพวกเดียวกันนะโอ้แสดงว่ามันยิงเร็วนะปิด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 พวกงั้นเหรอปิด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 เนี่ย ว่าไงน้องปี้น้องเข่าเสื่อมนะครับก็ต้องเป็นเหยื่อของเรานะฮะ หินสถานโบราณนะครับ เราก็จะฆ่ามันนะ อยู่ไหน โอ้ยทำไมต้องทำลายคนเข่าเสื่อมอย่างนี้ด้วยโอ้ย โอ้ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะทำไมทำข้าอย่างนี้โอ้มีเพนด้วยนะ โอ้ยทำไมอยู่ใกล้ๆไม่ตีเอา ทำไมต้องใช้ตุ้งแช่ พี่คนนั้นเขากำลังแบบทำอะไร ลาก่อนน้องแตกอ้าวโอ้น่าสงสารเอือก เอือก อีหนีเฮียเฮีย <laughs> โอ้ยเสื้อขุนนางนะฮะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องปักลงพื้นด้วยงงงกับชีวิตโอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหนอย่ามาอย่ามายงยิ่ง โอ้โหจะกินเลือดซะหน่อย อยู่ไหนละ เดี๋ยวปัดตบปัดตบ ไปไหนไปไหนปัดตบบ้า โอ้ drop ดี drop ดี drop ดีนะฮะ กินเลือดโชว์นะครับ กินชาเขียวด้วย เราก็จะเก็บนี่นะครับโอ๊ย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 ใครเนี่ย งงง ปักงงงนะเป็นไงเรา บังอาจ อยู่ไหนละ นางคนนี้ เก็บก่อนนะครับ ปังงังงังภาพราชสีแดงนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยไปเคลียร์ภาพราชสีแดงกันนะครับ เอาเราเดี๋ยวผมจะเดินมาบริเวณตรงนี้นะฮะเก็บสวยบ้านตรงนี้ก่อนนะครับ มีใครอีกไหม หมดสวยแล้วนะครับ เรียบร้อย อ้าวเฝ้าอะไรอยู่ล่ะน้อง เอาละ เราได้ของก็เกือบครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บสวยบ้านด้านหลังกันนะ โอ้โหโอ้โหทำเป็นยิงทำเป็นยิง นี่แน่ตายคู่นะไอ้พวกนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โห โหดนะ เก็บผีเสื้อซะเลย เอาไว้คราฟ ระเบิด มาด้านหลังนะครับ อันตรายนะ โอ้โหไอ้บ้านี่ เหลือกี่ขวดเนี่ยเหลือ5ขวด ตรงนั้นมีของอยู่ด้วยนะครับ มาไอ้นี่ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องฆ่าล้างเมือง โอ้โหทำเป็นฟันทำเป็นฟัน อย่านะอย่านะอย่านะ ดาบใหญ่น่ารักนะ ไหนไหนไหนใครโอ้โหทำเป็นฟันทำเป็นฟัน โชเดใครยิงข้าอีกเนี่ย โอ้ นี่แน่ มั่งโอ้โหหมากลัวที่สุดนะน่ากลัวนี่แน่ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
เจ้าสนใจจะเอาข้าไปขายตลาดบ้างไหม ทางอีสานเขากินหมานะ
โอ้โอ้โอ้มึงไงน้อง ว่าไงน้อง เรียบร้อยนะครับโอ้โหยังจะยิงมาอีก โอ้โหโอ้โหไม่ย้อยไม่ย้อยไม่ย้อย นี่ฮะมีอีกขีบหนึ่งนะครับ อีกขีบหนึ่งก็อยู่บริเวณตรงนี้นะโอ้โหผมจะขอ โชะ ไงเล่าไม่รู้จักซะแล้วดูดาบซะก่อน ผมจะขอไม่ค่อยเปิดแผนที่เท่าไหร่นะฮะอาจจะตาย และเราก็ได้กุญแจดาบหินเวทนะครับนี่คือสุดยอดกุญแจเหมือนกันนะฮะที่มีน้อยมากๆใช้ทำอะไรนะครับ ที่นี่สามารถใช้วาร์ปนะฮะเปิด หอคอยสี่ระฆังได้นะครับ หอคอยนั้นจะ อยู่ที่นี่นะครับนี่ ก็จะมีจุด1จุด2จุด3เราเคยเปิดจุดนี้มาแล้วนะครับเราก็สามารถไปเปิดจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็หอคอยจุดนี้นะเราก็จะได้มีจุดหนึ่งที่ว่าได้เครื่องรางมั้ง ต้องใช้อย่างระมัดระวังส่วนจุดแรกที่เราเปิดไปนั้นไปทำ quest ของเนฟฟีนะครับ เพื่อที่จะ ให้ quest มันเดินง่ายๆนะฮะ แล้วก็ได้โอ้เบ้ไม่ย้อยไม่ ทำอะไรอยู่แถวนี้ ขโมยของเหรอ ดอกบัวมิเคล่านะครับ เอาละ คราวนี้เราก็น่าจะเก็บของเกือบครบแล้วนะฮะของที่สำคัญสำคัญนะครับ ทั้งเวททั้งเถ้าสงครามทั้งกุญแจหินกุญแจบรูนะครับ แล้วก็ ไม้เท้านะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะพาไปยังจุดนี้นะครับ ที่ที่เราจะต้องมาเจอกับหัวหน้านะครับ นี่ ที่นี่ก็มี ตรง ด้านล่างนะตรงบ้านหลังนั้นนะครับเน่าๆนะฮะตรงนั้นก็จะมี summon อยู่นะครับเป็น summon หมาเน่านะฮะเพื่อนๆก็สามารถมาเก็บได้นะครับผมมาเก็บไปแล้วนะฮะ summon หมาเน่า แล้วนี้ก็เป็นที่ที่เราจะเข้าไปสู้กับหัวหน้านะครับ ไว้ในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาสู้กับหัวหน้ากันนะครับ ในคลิปนี้ก็ ชวนเก็บของประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะฮะเปิดผนึกเก็บของนะครับ นี่ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ นี่เรียบร้อย คลิปหน้าเราจะไปหาสตัฟนะครับแล้วก็ดาบน็อตนะฮะ เราก็ไปหาโกวีกันนะคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะผมจะได้ทำคลิปสนุกสนุกตลกตลกให้นะครับอย่างที่เมืองซกเล็กแห่งนี้นะฮะ <laughs> เรายังอยู่กันนะครับแล้วก็จะไปหาน้องแขนด้วนนะฮะที่เราจะทำอะไรก็ได้เพราะน้องแขนด้วน <laughs> ครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะ สวัสดีครับ